อย่างจีนนะคะ ตอนนี้ก็มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า คือบอกว่าไม่แสดงอาการด้วยในรอบเดือนในมณฑลชางตงค่ะ แล้วพบว่าเป็นคนส่งอาหารทะเลแช่แข็งด้วย
อืมค่ะ
เป็นคนงานสองคนนะคะที่ทำงานขนส่งอาหารทะเลแช่แข็งท่าเรือเมืองชิงเต่ามณฑลชางตงของจีนนี่แหละค่ะ ไปตรวจพบโควิด สิบเก้า แบบไม่แสดงอาการ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจหาเชื้อกับคนงานตามท่าเรือปกตินั่นแหละเป็นเคสแรกเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาที่จีนตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบไม่แสดงอาการค่ะ
ค่ะก็เบื้องต้นเห็นทางคณะกรรมการด้านสาธารณสุขของเมืองชิงเต่าเนี่ยสั่งกักตัวประชาชนหนึ่งร้อยสามสิบสองคนที่เขามีประวัติใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการทั้งสองรายแล้วแล้วจนถึงขณะนี้ก็พบว่าผู้ใกล้ชิดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคนจากทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองคนมีผลตรวจเป็นลบค่ะ
กระทรวงการต่างประเทศและสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแห่งชาติของจีนตอนนี้ก็เตรียมเปิดให้ทางพลเมืองชาวต่างชาติผู้ถือใบอนุญาตพำนักอาศัยของจีนที่ยังไม่หมดอายุ สาม ประเภท เดินทางเข้าประเทศกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมีผลช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องยื่นขอวีซ่าใหม่ โดยกลุ่มบุคคลที่ได้รับอนุญาตเดินทางเข้าประเทศจีนได้ก็จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบการป้องกันและควบคุมโรคระบาดของจีนอย่างเคร่งครัดค่ะ